กูไม่รู้นะว่า มึง รู้สึกไงกับกูแต่ว่าเอ้ยมึงวันนี้กูได้เขียนเวทีให้มึงแล้ว กูหลังจากเขียนเนี่ยกูมาคลิปนี้นี่แหละ เออว่ากูจะแรงไปเมื่อไหร่นะบอกว่าเออกูเขียนเป็นหนังสือแล้วนั่นแหละสิ่งที่ว่ากูได้สัมผัสจากคนอย่างนึงก็คือว่า มันมาก มันมากมากเลยเพื่อนว่ามึงเป็นคนที่ว่า ใส่ใจคนอื่นเป็นคนที่ว่ามองเห็นความรู้สึกคนอื่นไม่เคยมองความรู้สึกคนอื่นเลยที่มันคือสิ่งสำคัญที่ว่าเออคนอย่างกูอะเป็นเหมือนมึงเลยเว้ยเพื่อนแบบกูไม่เคยมองว่าไม่เคยมองข้ามความรู้สึกใครเลยมันเป็นเรื่องที่ดีใช่ไหมอะไรแบบเออกูอยากให้มึงรักษาตรงนี้ไว้ ผมไม่ได้ให้มึงเข้าใจคนอื่นมึงรักคนอื่นมากๆคนคนนั้นอะเขาถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่มึงทำอะมันเป็นความเข้าใจเขาเขาก็รักมึงกลับอยู่แล้ว ถึงมึงไม่ต้องกังวลเลยว่าเออแบบมึงอย่าเจอเรื่อง อะไรไม่ดีปันเปลือนมึงบอกกูได้เสมอเพื่อนกูยินดีที่พร้อมจะ support มึง ว่าเราวันที่มึงลองวันที่มึงไม่ไหวมึงไม่คิดว่ามึงมีใครถ้าไม่มีใครฟังมึงแล้วยังมีกูเพื่อนกูพร้อมจะคอยรับฟังและช่วยเหลือมึงตลอด ไม่ว่าเรื่องไหนบอกมาได้เพื่อน ยินดีเสมอแล้วแบบ กูอยากให้แบบมึงประสบความสำเร็จนะกูแบบรู้สึกว่ามึงเป็นคนที่มีความพยายามมากๆเลย กูรอ support มึงเสมอเพื่อนกูอยากเห็นมึงไปถึงฝันเร็วๆ หวังว่าวันนั้นมันจะมาเร็วๆแล้วแบบกูจะดีใจมากๆเลยเพื่อนถ้ามึงทำความ ทำความฝันได้สำเร็จ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อนที่คอยช่วยเหลือผมมาเสมอ ขอบคุณมากๆ